สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้
สุขาดี มีความสุข
好厕所，幸福快乐。
โรงเรียนอนุบาลสงขลา สพปสงขลา เขตหนึ่ง เพื่อนๆ เราไปชมห้องน้ำของโรงเรียนเรากันเถอะ นี่คือห้องน้ำหญิง หนุ่ยเสื้อสวย
ห้องน้ำสวยงามน่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศดีดีทุกโรงเรียน ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาด
นี่คือห้องน้ำชาย เจ้อชื่อนั้นเช่อสัว
สุขาดีมีความสุข
ห้องน้ำเรามีห้าโถ
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียน
สะอาด clean
สุขาดีมีความสุข
สะดวก convenient
เก่าๆให้ใช้
สบาย comfortable.
สุขลักษณะ hygiene
สวยงาม attractive
มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนที่กำลังใช้ห้องน้ำกันเลยค่ะ
สุ
สวัสดีค่ะ รู้สึกอย่างไรกับห้องน้ำในโรงเรียนนี้บ้างคะ
สะอาดมากค่ะ
นักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความ
ห้องน้ำโรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หอมมากเลยค่ะ
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกลใหม่ก็ชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้